เป็นไงบ้างเจ๊เลือกได้ยัง
ยังไม่ได้เลยอ่ะไม่รู้จะใส่ชุดอะไรดีอ่ะ
เอาแบบแนวไหนอ่ะ
อยากได้ชุดแบบโชว์ผิวโชว์ผิวว่าวิวว่าวิวหน่อยอ่ะ
โชว์ผิวว่าผิวหรอโชว์ผิว เฮ้ยพูดถึงโชว์ผิวเห็น gift set NIVEA ข้างล่างอ่ะเขาส่งมาให้เหมือนมีข้างในอะไรให้เราทดสอบเล่นด้วยก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเหรอ
อยู่กันสองคนไปทดสอบกันดูไหม
เออก็ได้ก็ได้ก็ดีนะ
จะได้ทดสอบให้สาวๆได้ดูกันด้วย
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเสื้อผ้าทีหลัง
โอเคนะ
เฮ้ยนี่ไง gift set สวยงามเดี๋ยวลองแกะดูก่อน เฮ้ย
โอ้ ย
นีเวียขอท้าพิสูจน์คาตาซึมไวไม่เหนียว มีอะไรบ้างเนี่ยไฮโซอ่ะ
เออมีดอกไม้ก็คือดอกไม้ที่เราจะมาทดสอบกันนั่นเอง
เดี๋ยวลองเล่นกันดีกว่า
ใช่
ไหนดูซิว่าทำยังไงมั่งเนี่ย เขาทำยังไงมั่ง
นี่ไง4 step เช็คเหนียว เดี๋ยวขอดูแป๊บคือเขาจะมี4ขั้นตอนใช่ไหมในการเช็คเหนียว เดี๋ยวเราจะมาทำตามขั้นตอนดังนี้เลยก็คือจะมีเตรียมโลชั่นตัว Nivea White Lotion ตัวนี้แล้วก็เป็นโลชั่นทั่วไปธรรมดาโดยจะทาทีละข้างนะคะแล้วก็ใช้แขนเนี่ยทาบกับดอกไม้ที่เขาเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวบุ้งจะลองตัว Nivea White Lotion แล้วกัน
โอเคนั่นเดี๋ยวเจ๊ลองอันนี้
เจลองใช่
White Lotion SPF ทั่วไป
ได้งั้นเรามาพิสูจน์กัน
ไปเล่นกัน
ก็เดี๋ยวจะมาโรยกลีบดอกไม้
ดอกไม้ ต่อด้วย
ต่อด้วยการทาโลชั่นเลย
ของบุ้งนีเวีย
นีเวียนี้
ของพี่ White Lotion SPF ทั่วไปนะ
เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันไหม
ได้หนึ่งสองสาม
1 2 3มา
เฮ้ยทำไมของบุ้งติดนิดเดียวเองอะ
เออจริงอ่ะ
แต่พี่ว่าฟุกหรือเปล่ากดเบาใช่ไหมเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวลองอีกรอบไหม
ลองเอาโรยเลยลองเอาโรยเลย
เออโอเคโอเค
ลองเอาลง
งั้นเดี๋ยวมาโรยกลีบดอกไม้พร้อมกันโอเค
แปะเข้าไปแปะเข้าไป
โอเคพร้อมยัง
โอเคพร้อม
1 2 3นั่นไง
เออว่ะมันไม่เหนียวจริงด้วยอ่ะ
เป็นไงบอกแล้วไง
เออดีอ่ะ
ชัวร์ยังถ้ายังไม่ชัวร์เดี๋ยวอีกรอบคราวนี้พิสูจน์พร้อมกัน
อีกรอบเพื่อความชัวร์
อีกรอบ โอเค
เออมันไม่เหนียวจริงด้วยเนาะ
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเจเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีโมเลกุลเล็กบางเบาซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะไงโอเคงั้นเรามาจุ่มลงไปให้ในขวดนี้เลยดีกว่า
ได้ ต้องรอ20 วิไหม
เหมือนเดิม
โอเค
โอเคไหมพร้อมกันเลยเนาะ 1 2 3เอาแบบทุ่ม
เอายัง ได้ ทำไง
มิดๆลงเข้าไปอีก
เอาแบบลึกสุดเลยใช่ไหม
จริง ให้มันท่วมหลังมือ
พร้อมยังเอาออกได้ยัง
โอเคนะ 1 2 3
1 2 3 เออว่ะชัวร์แล้วว่า
เห็นไหมเหมือนเดิม3รอบแล้วก็ยังเหมือนเดิม
เออมันไม่เหนียวจริงด้วยแล้วทำไมคนอื่นเขาชอบมาว่ามันเหนียวอ่ะนีเวีย
นั่นแหละ
มันก็ไม่เห็นจะเหนียวเลยนะ
รู้ไหมนอกจากที่มันจะไม่เหนียวเนี่ยมันยังกันแดดได้ด้วยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น white lotion มี SPF 30 นี่เจ๊เห็นไหม
อ๋อ
แล้วก็มี UVA1 Protect ก็คือป้องกันแสงแดดจาก UVA1 ได้ด้วย
อ๋อไอตัว UV1 Protect ที่เขาบอกว่ามันป้องกัน UVA1 UVA2 แล้วก็ UVB อะไรเนี่ยเหรอ
นั่นแหละใช่แล้ว
อ๋อเออก็ดีนะ
ใช่ และที่สำคัญนะเจรู้ไหมมันเหมาะกับเจอย่างมากๆเลยแหละ
คือ
เพราะว่าจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระชับด้วย
นี่แกว่าฉันแก่เหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีคอลลาเจน Q10 วิตามินซีถึง50เท่าแล้วก็ผลคามูคามูนะคะที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูกระชับนอกจากจะกระชับแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวของเราป้องกันแสงแดด
จ้า
ฟื้นฟูผิวที่คล้ำเสียด้วย
อ๋อก็คือแบบบำรุงแบบจากภายในสู่ภายนอกทำให้เราขาวแบบว่าไม่ต้องแบบว่าทาวันเดียวแล้วก็ล้างออกพรุ่งนี้ดำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถูกค่ะเลิศไหมล่ะ
เออก็คุ้มอยู่นะเออถ้าอย่างนี้มันก็คุ้มดิเพราะว่ามันก็ได้ทั้งตัวขาวใช่ไหมบำรุงให้ขาวได้ด้วยกันแดดได้ด้วยไม่เหนียวแล้วก็ยังทำให้ผิวกระชับด้วยถ้าอย่างนี้เจ๊ก็ใส่ชุดอะไรก็ได้แล้วดิ
อืม อืม ถูกต้องค่ะจะโชว์ส่วนหลังส่วนหน้าอะไรก็ตามใจเจ๊เลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเลือกชุดกัน
โอเค แล้วก่อนจากกันในวันนี้นะคะเราทั้งคู่ก็จะมาชวนสาวๆนะคะร่วมสนุกใน Facebook Fanpage ของ Nivea ค่ะ Nivea ไม่เหนียวและยังมีดีตรงที่
กระชับแล้วก็ทำให้ผิวขาวนะคะแล้วก็ยังกันแดดได้อีกด้วย
สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนจนถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ยังไงเราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ